Come on, boy, I've been waiting for somebody to pick up my
ขอต้อนรับผู้ชมกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Live News Live Siamdara กับช่วงข่าวบันเทิงฮอลลีวูดค่ะ ในวันนี้ค่ะเรามีแผนเด็ดของไมลี่ไซรัสมาฝากคุณผู้ชมค่ะ ที่สาวคนนี้กำลังจะใช้แผนนี้ค่ะ เพื่อพิชิตใจอดีตคนรักอย่างเลียมแฮมเวิร์ดให้กลับมารักเธออีกครั้งค่ะ
คนเราเวลาจะทำอะไรค่ะก็มักจะไม่ได้ส่งผลกระทบต่อตัวคนเดียวเพราะว่ามันอาจจะส่งผลกระทบต่อคนอื่นได้เหมือนกันซึ่งนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับเรื่องนั้นเมื่อคิมคาเดเชียนไฮโซดารารายการเรียลิตี้หุ่นสะบึมกำลังเป็นกังวลสุดชีวิตว่าคันเยเวสหวานใจแรปเปอร์จะต้องเข้าไปนอนในห้องขังจากความฉาวที่เขาก่อขึ้นในระยะหลังๆค่ะอย่างที่รู้กันดีว่าคันเยเวสเพิ่งจะโดนตั้งข้อหาร้ายแรงถึงสองกระทงประกอบไปด้วยข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นและพยายามขโมยของจากเหตุการณ์ที่ก่อเหตุทะเลาะวิวาทด้วยการประทะกับปาปารัสซี่คนหนึ่งที่สนามบินเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาแถมพยายามจะดึงกล้องมาจากปาปารัสซี่คนดังกล่าวอีกด้วยค่ะซึ่งเรื่องนี้ค่ะคิมคาเดเชียนนั้นกังวลมากๆเพราะเธอเพิ่งจะปรับตัวเข้ากับชีวิตการเป็นแม่คนได้หลังจากให้กำเนิดทายาทคนแรกของทั้งคู่มาหมาดๆและเธอเองก็กลัวว่าถ้าหากคันเยเวสต้องไปอยู่ในห้องขังจริงๆชีวิตครอบครัวที่เธออุตส่าห์วาดฝันไว้อย่างสวยงามจะพังทลายลงได้เลยค่ะ ยังไงก็ยังรักเสมอค่ะไมลี่ไซรัสนักร้องนักแสดงสาวสุดเช้ายังคงอาลัยอาวรณ์กับความรักที่มีให้กับเรียมแฮมเวิร์ดพระเอกสุดหล่อและพร้อมที่จะทำทุกอย่างให้เขากลับคืนมาโดยว่ากันว่าค่ะตอนนี้ไมลี่มีแผนเด็ดที่จะชนะใจอดีตคู่หมั้นชาวออสซี่ได้แล้วค่ะหลังจากที่ไมลี่และเรียมตัดสินใจถอนหมั้นเนื่องจากฝ่ายชายรับไม่ได้กับพฤติกรรมของเธอยิ่งล่าสุดค่ะเรียมกำลังปลูกต้นรักใหม่อยู่กับกอนซาเลสนักแสดงสาวชาวอเมริกันส่วนป๊อปสตาร์สาววัย ยี่สิบสาม ปีก็เริ่มที่จะออกเดทกับไมค์วิลโปรดิวเซอร์ดนตรีชื่อดังอีกด้วยค่ะแต่อย่างไรก็ตามมีรายงานอ้างว่าไมลี่ไซรัสค่ะได้เผยแผนเด็ดของเธอด้วยการปล่อยข่าวว่ามีแฟนคนใหม่แล้วและเป็นคนดังซะด้วยเพื่อจะทำให้เลียมแฮมเวิร์ดเกิดอาการหึงหวงแต่งานนี้ก็ต้องดูค่ะว่าแผนเด็ดของไมลี่ไซรัสจะได้ผลหรือเปล่าเพราะดูเหมือนว่าความรักครั้งใหม่ของเลียมแฮมเวิร์ดกับไอซ่ากอนซาเลสนั้นกำลังไปได้สวยเลยทีเดียวค่ะ
ปิดท้ายรายการในวันนี้ค่ะกันด้วยความสวยเซ็กซี่จากสาวเอมมี่มรกตค่ะสำหรับวันนี้ค่ะเวลาของรายการ Live News Live Siamdara หมดลงแล้ว กลับมาเจอกันได้ใหม่ค่ะในวันพรุ่งนี้ทางช่องสยามสปอร์ตนิวทรูวิชั่น เก้าสิบห้า และยังสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท สยามดารา ดอท คอม ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะมิเชลและทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ